สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านทั้งฝั่งลาวทั้งฝั่งไทย ทั้งต่างประเทศมื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องน้องแทนคือเก่าพี่น้องจ้า
เออมันไก่
สร้างมาเบิ่งรถให้อันหญ้าต่วนพี่น้องเอ้ยน้องเอิญนะมาแล้วพี่น้องเอ้ยน้องเอิญนะมาฮอดสวรรค์แล้วพี่น้องเอ้ย มาฮอดสวรรค์มาฮอดอัน อันนั้นแล้วบ่แม่นลงแล้วบ่
แม่เฒ่ามันน่ะมันตายบ่ล่ะพยามัน มันจักอยู่ก็แนวนั้น ก็บอกพี่แต่หึง
ไปซื้อหยังนะแม่
คือน้ำมันนะจางสบายดีพี่น้องไปน้ำจางมาอันปัวโหลดห้าก็ได้ขั้นหนึ่ง
อันเอาน้อมก็ลงมาอันนี้ก็ลงมา
เจ้ามาแต่อะไรแม่ อืม เปลี่ยนบ่ตูเปลี่ยนบ่ ฮะ อันมึงอันแป้งแต่กำเดียวมันบ่ แป้งได้เลยเอาขึ้นไปแกเอาอันนั้นเด้อ เอาตีนเอาตีนเล็กนะมาไว้เอาไว้ให้มันเด้อ เอาเมื่อเบิดขาดนะขาดก็เอา
ตีนมันหัวเฮ้ย
สายมันตายนะ สื่อสายใช่ไหม
บ่หันบ่คุณมีบ่
มี
เออไปซื้อเนาะ
หาไอ้นี่มาซะก่อน
โตเอาอีนี่มา
อันนี้พยายามนี้ คันที่ ที่เขาแน่อยู่แล้ว
ข้างแต่ชื่อว่าโหลดเนาะ
รถ
โอ้ย
โอ้ยแป้งเขาแป้งมากเลยเบิดสามสี่พัน
สามสี่พันมันได้มาใครละบ่
รถถือทั้งที่ว่ารถ
อืมจัดได้แต่ว่าโหลด ตั้งแต่ชื่อมันน่ะแล้ว
ออกแล้วมันบ่ตีบ่ยังเลย
ก็เนี่ยมันบ่เตะมันตาย
น้องนิแท็กก็มาพี่น้องพากับแม่มา น้องเอิญนะมาพี่น้องเอ้ยเขาผู้เอิญนะหยุดงานบ่นั่นน่ะ อยู่งานจักมื้อแหละ
ง่ายก็ได้แต่ว่าช่างว่าจะมีเงินหันถอน ให้ใช่บ่
มันยังถ้ามันยังขี่ไปได้เดี๋ยวเดี๋ยวคุณพ่อจะเอาไปใส่เอง
ไม่ใส่อยู่บ้าน
เออ เดี๋ยวเมื่อใส่อยู่บ้าน เออเป็นนั่นแหละ ให้ให้เราแปลงใต้คำเดียวก็จะไป คือตรง ให้เขาก่อนลมเลย เข้าเมียดกันทุกอย่าง
อย่าลงไปเลย
บ่แวบนะได้ใส่มันบ่มีลมตีน
เมื่อ เออตีหลังนะ
เฮือนน่ะ โอ้ย
ตีหลังเมื่อจังไทยก็ได้กันนะ
สิเว้าก็บ่เว้าสร้างนี่ก็ได้
เห็นว่าจะ ยังไงลูกเอง
ว่าไม่ว่าไม่
โอ้ยไผไผสิไป
ยัง
แล้วว่า
เฮ็ดให้บาดนี้
เฮ้ยถ่ายยางให้พ่อมเด้อใครอยู่
โมโหเรื่อง
ไผสิฮู้เนาะ
ยางขายยางให้พ่อเลยใส่พันหนึ่งไข่เลย ขายเลยพันนี่นะ
ปรับยัง
เอาแล้วฟันเนาะ
เออ อัน
เก็บ
ใช้คำเลี้ยวนี้ เออ ใช้คำเดียวอีพอว่าให้ป้าไม่ชอบ
ตามเบิ่งแล้ว
จะเปลี่ยนสายเลยกันเปลี่ยนสายคำเลี้ยวมันนี่แหละ
หลานชายก็ไปพี่น้องเอ้ย
แกแกขี่ขามาละหันตีนออกก่อน
น้องเอิญฮอดเฮือนแล้วพี่น้องจ๋า
มึงโทรหามาโลดกะเจ้กะเจออยู่น้ำมันกะเจ้กูก็อยู่น้ำมันหันก็มี
บอก อันนี้นะเกียร์มันนี่นะใส่ได้อยู่บ่อีพอวะ
ได้
มันเผาได้อยู่บ่
ได้
ได้เร็วแค่ละ
ตัวมันไปเกะเขาเลยคอหัก
พี่น้องเอ้ย กินตำพี่น้องเอ้ยตอนนี้นะ
แม่นแม่นมึงบ่เฮ็ดพอหัก
น้องดีแท็กนะบ่จักเข่าบ่จักอีหยังข้าวปุ้นหิวแห้งสงสัยพี่น้องเอ้ยน้องดีแท็กนะ
งานคนนี้
ว่าไงประเภทเนาะ
น้องอันนี้ก็ท้องใหญ่เติบแล้ว
กินไม่ยากหักบ่อิ่มมะพร้าว
กินข้าวเขาเรียน กินข้าวข้าวนี้
กินลงมาอยู่
แล้วไปอื่นแล้วก่อน
ฮะ
หมูยอ ทอดหมูยอพี่น้องเอ้ย
ก็ตามปลายเลยตอนเด็ก
แสบนี่เนาะเนาะ
หม่ำนะ ก็กินอยู่
เอาละหาพัน
นี่มาแพ้คนต
อืม ขอละสิบบาท
เอาเอาไปคืนก็เจ้าเด้ออันนี้นะ
ว่า
เบอร์ยืมแล้วไปเอาแล้ว
พวกจะนอนอยู่ป่า
เอา เอาเอาหายเอาหายแล้วนั่น เอาหายแล้วก่อนมีเงินไหม มันจะคันอยู่แล้ว
จะตีนไปยังหรอ
เปลี่ยนตีนก็เปลี่ยนอันนั้นมันชื่อๆแต่ก็ได้แล้ว
เปลี่ยนใส
เอาเปลี่ยนตีนไปแล้วเปลี่ยนสายก็เปลี่ยนอันนั้น
เปลี่ยนเกลียว
เอาแล้ว
เก่าแล้ว
บอกเพิ่น มาเปลี่ยนตีนเปลี่ยนใส่อีก
หัวของบ่เว้ามันเละเนาะ
เปลี่ยนใส่เพื่อน
ว้าย
ก็เว้าอยู่ว่ารถเฮามันบ่มีลม
ยางรถหัว มีรถถ่ายเฮาเลยเด้อแต่ก็ว่ากว่า
อืม
ก็ว่า
บ่บอกว่าสิไปถ่ายเว้าเจ้าห้วยอย่าไปถ่ายแม่เฮาบ่ได้ให้
เออ
โอ
ถ่าย
ชื่อเปลี่ยนตีนเปลี่ยนสายเขาจะตายอีกประเดี๋ยว
้ อันนี้ก็ว่าไปอีกแล้วบ่
จะกลับไปเรียนที่อีกบ่
อืม
ว่าห้อยเขาบ่ได้ให้ถ่ายนะว่า
ได้ อืม
เอาให้แน่มันเย็นแล้วเอาให้แน่
เอาอีกแล้ว
ตายแล้วทุกตัวสิไปเอาเงินใช้ผ่าวาย
น่ะ เอาให้น้องนะให้ร้านนะ
เอาแน่ เอา
เด้นี่
ฆ่าเราเองนะ
มือจับ
อันน่ะพอมันบ่มีลมพอเฉย
มือ มือ
ว่าวอยู่มาเข้าไว้เฮาเลยมันบ่มีลมของเฮา
บ่ต้องกินจ้ะ
เออ
นั่น
ถ่ายแล้วก็เอ้ยก็ว่าแล้วเนาะ
บ่ต้องกิน
โย
ปลาปืนก่อน
กับ
อันนี้ห้อย
ปลาปืน
กับบ่ว่าถ่ายเลยบ่กับบ่ว่าเนาะกับไผจะฮู้จัก
กินนี่ สั่นบ่ต้องกิน
เปิดบ้านไว้อยู่
เฮ้ย
นี่แหละ
หันได้ยังมาว่าอีกแล้วห้อย
น้องก็สิว่าแล้วพากันเว้าอี
บ่บ่บ่
เนี่ย
หยังกัน
เที่ยวจนน้ำมันโหลดเปิด
เว้าเออ
โอ้ยจะมาว่ามันเบิดมาแต่เฮือนน่ะมันนั่น
เปิดมาแต่เฮือนได้ใช้ช่องเบิ่งว่า
เอาบัดนี้
อุ้ยไปไปบ้านดงกาบว่าซั่น
อี
ร้อยขั้นนะ
เที่ยวเขาน้องแต่สองรถเลยแล้ว
อืม
ฮะ
เป็น น่ะ
อะไรคัน
คือว่าอะไรสิฮอด้
โอ ยช่องรถก็คืนหนึ่งมากับบ่เบิดนะ
เมื่อเมื่อจะได้เป่าเล็กงัดเด้มันคือทางหน้าเด้ทางหลังมันได้งัดเด้
เอ้า
นี่บ่อะไร
หลายปานนั้นบ่
เอาลาบแล้วก็ว่าอุติจ้ะ แล้วกูหาพระเจ้าบาทอยู่เด้อ
เออให้ผู้หาสิพันอันนี้ก็
เอาแบบได้แบบแก้ละป้าบ่
อย่างนี้นั่นแหละว่า
มาแกละฟ้าพอดีแล้วน้ำจูดน้ำหลัง
คัน
เก้าบาท
เป็นหอนเฮือนไปที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
ว่าอะไรจะบอก
บ่แม่นนอนกลนเกาะๆข่อยบ่
กูพันมา
ให้เราของฝากนะ
เฮ้ยอยู่เฮือนเออปู่เฉพาะจะเห็นปวดมันอย่างมาหา
เขาจะว่าเขามาถ่าแล้วเตรียมตีแล้ว
นี่บอก
แม่เขาตีเหรอจัก
ตีชิเตย
เล็กงัดพร้อมนั่น
เออเมืองงัดขารถ
เออ
เอาแบบ
อ่านอ่าน
ฮะ
เอาใส่เข้ามาเลยก็ได้เฮ้ย
เออ
แสบไปอ้วน
ถ่ายใส่เนาะ
เออน้ำใหม่นะ
เออ
โอ้เนาะก็ว่าอ้ว
มาผมเมอ
โทรทำน้ำใหม่อีกไหมตะกี้
โอ้ยเราไปหอดไซแล้วปะจอบไว้ลายผ้าลายพ้นแหละพี่น้องเอ้ย มาแปลงเอา เอามือ อยากนั่งหนาผู้ใดอยากนั่งก็ได้ อันนี้นะสิขี่รถจักร คือบ่ขี่รถไทยอะคือ เออเดี๋ยวบังคับลงมาเด้อ เออเออเออ เออเออเออ เออบ๊ายบาย บ่ว่าหยังหลายพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดรับชมช่องน้องแทนนะพี่น้องฝากไลค์ฝากแชร์ช่องน้องแทนให้เด้อ